วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะพวกเราในห้องส่งครับ เพราะว่าเราจะได้พบกับคุณหมอนวดมือเหล็กนะครับในช่วงกูรูปรึกษาปัญหาหญิงหญิงนะครับ น่าสนใจมาก ๆ เลยไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีน้อง ๆ ทีมงานของเราเนี่ยได้รับการนวดจากคุณหมอมือเหล็กท่านนี้แล้วนะฮะรู้สึกว่าจะดิ้นพล่านพล่านเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่าต้องสอบถามกูรูของเราท่านนี้นะครับว่าเอ๊ะรู้จักกับคุณหมอมือเหล็กได้ยังไง แล้วทำไมถึงเชิญมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการเราด้วยนะครับ อยู่กับคุณหมออ้นครับ อาจารย์อ้นของเราพรมงคลฉันวัฒนโยธิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณหมอมือเหล็กของเราท่านนี้นะครับอยู่ด้านนี้นะฮะคุณหมอสมบูรณ์สัจจาปิยกุลครับสวัสดีครับ
อยู่ท่านนี้เลยค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ แล้วนี้
ส่วนถัดไปน้องปอน
วันนี้ จะเป็นผู้ได้รับการนวดนะคะน้องปอนของเราแต่ว่าคุณ
ตอนแรกก็จะเป็นเราเองเนี่ยแหละ แต่ว่า
เพิ่ง
ทุกคนบอกว่า
อย่าเลย
เป็นค่ายห้ามนวด
นะคะ คุณหมออ้นก็บอก ใช่ไหมอดเลย
นวดได้เบาๆ ก็เลยมือเหล็กก็เลย แหม
ก็เลยให้น้องปอนไปเลย
พลาดกันไป จริงๆแบบเป็นแบบได้เนี่ย
แหม
ทำไมถึงเชิญคุณหมอสมบูรณ์มาร่วมในรายการด้วยครับ
อ่ะ
เขามีศิลปะในการนวดมานาน
ค่ะ
นี่หมอสม เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เจอกันร่วม10 ปีแล้วครับเนี่ย
โอ
อื้
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยตอนอายุ50เหรอครับ
ม
อ๋อตอนนั้นอายุ30
นะ
ต้นๆนะครับ
อ๋อ แล้วมาเจอกันอีกทีได้ยังไงครับ
นับเลยนับอายุ ค่ะ
ก็มาเจอในงานส
จากปุ๊บ
สหกรุ๊ปเหรออ๋อเหรอค
หกรุ๊ปนะครับ
อ๋อตอนเมื่อ2
ะ
มา
สัปดาห์ที่แล้ว
ถามว่าช่วยงานเนี่ย
อืม
มาช่วยงานก็เลยชวนมา
ชวนมา โชว์ฝีไม้ลายมือ
ค่ะ
นะครับ
คุณหมอสมบูรณ์เนี่ยก็เป็นรูปแบบของแพทย์แผนไทยนะคือมีการรักษาด้วยวิธีการนวดนี่แหละ ทำไมถึงได้รับฉายาว่าหมอ
หมอนวดมือเหล็กใช่ไหมคะ
เออทำไมอ่ะ
โปรดิวเซอร์ตั้งให้
ว่า
<laughs>
เพราะว่าเหล็กใช่ไหมฮะ
อยากทราบแล้วว่าที่มาฉายานี่
ไหนครับ ขอดูมือหน่อยฮะ
ก็ปกตินี่ค่ะคุณ
ก็ดูนุ่มๆไม่เห็นจะเหล็กตรงไหนเลยอ่ะเอาเป็นว่า
อืม ค่ะ
เดี๋ยวลองดูเลยลอง
ลองสาธิตเลยไหมคะบอ
เออ
ไม่ทราบว่า
กว่าวันนี้เนี่ยจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของอาการปวดเมื่อยใช่ไหม
ปอน
ครับ
อืม
คะคุณหมออ้น
ผม เชิญครับเชิญ
ส่วนใหญ่นี้ต้องถามน้องปอนก่อนเลยว่ามี
อ่ะ
เออ
ปัญหาปวดเมื่อยตรงไหนบ้าง
ก็ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ครับเหมือนเป็นผ่อนคลายงั้นนะ
อ้าว อ๋อ
อ๋ออยากนวดผ่อนคลายแต่วันนี้จะได้ผ่อนคลายหรือเปล่าต้องดู
นอน
เดี๋ยวต้องดูนะจ๊ะ
นะนอน
นอนนอน
มาเลยค่ะ
ต้อง
นอนนอนนอน
ถ้านอนถ้านั่งหมอสม
นอนนอนหงายก่อน
นอนนอนหงายนะคะ
นอนก็ได้
นะครับ
อ่ะ ค่ะ
ให้คุณหมอสมบูรณ์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า จะมีการนวดตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะจะต้องมีนวดตรงไหนบ้างคะคุณหมอ
วันนี้จะเลือกนวด
ก็นวด จากเท้าไล่ขึ้นไป ขาช่วงบน
ครับ
อ๋อจากเท้าขึ้นไปช่วงบนนะคะแบบนี้ต้องทำอะไรอยู่คะคุณหมอกำลัง
อ๋อ
ก็
จับหาเส้นเหรอคะ
กำลังคลายเส้น
คลาย
คลาย
ให้เลือด
เส้น
เส้น
วิ่งได้
อาจารย์อ้นครับอย่างรูปแบบของหมอสมบูรณ์เนี่ย
นะคะ
มันแตกต่างจากการนวดของคุณหมออ้นยังไงบ้าง
ก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะเรียนมาสำนักเดียวกันเพียงแต่ว่า ท่าน เขาเรียกว่าพี่สมบูรณ์นี่เรียน
พี่สมบูรณ์
มา101 7ย่านน้ำใช่ไหมพี่เรียนที่ไหนบ้างครับ
ก็หลายที่พอสมควรนะคะ
ค่ะ
เยอะมากเล่าไม่ไหวไม่ไหว
อืม เรียนมาหลายที่แล้วก็ประกอบเป็นอาชีพเลย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วที่เขาบอกมือเหล็กเนี่ยเพราะว่า
เดี๋ยวต้อง
เขาเรียกว่าแน่นๆเจ็บๆสำหรับใครที่ชอบหนักๆเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว นวดเลยครับพี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวเราจะรู้ว่ารสชาติ
ค่ะ
ตัวนี้
อ้าว
มือ
ทางนี้ปอนเขารู้อยู่แล้วมันก็ไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวเขาก็ทำเป็นไม่เจ็บ
<laughs>
ถ้าหากคนไม่ค่อยมีอาการจะไม่เจ็บ
ได้ดิ เอาเหรอฮะถ้าเกิดคนไม่มีอาการไม่ค่อยเจ็บ
ค่ะ อ้าวถ้าเกิดคนไม่มีปัญหาปวดเมื่อยก็จะไม่ค่อยเจ็บเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทำไมคนที่มีปัญหาปวดเมื่อยไม่มาเป็นแบบกันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ถือกล้องอยู่เนี่ย
เออ
นะครับ
<laughs> ค่ะ
นี่คลายอยู่นะครับ
นะคะ อย่างส่วนใหญ่ปัญหาปวดเมื่อยของทุกๆคนเนี่ยค่ะมันเกิดจากอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็ทำงานหนักหรือ
อื
ค่ะ
ว่า
ม
พักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
ออกกำลังกาย
อืม
ค่ะ
ที่ ไม่ได้วอร์ม
ที่หนัก
อื
ก่อนหรือว่า
อ๋อไม่ได้ยืดเส้นก่อน
ม
ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายนะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าทิ้งไปนานๆมันจะกลายเป็นแบบเรื้อรังหรือเราก็เป็นอะไรได้ไหมคะ
เหมือนที่เขาบอกเป็นพังผืดใช่ไหมไม่ยอม
อืม
แต่
นวด
ทิ้งไว้มันก็ไม่ดีเพราะบางคนขับแท็กซี่นะครับ
ไม่ดีค่ะ
อ๋อ
คอนี่หันซ้ายหันขวา
ค่ะ
มากบางทีคอเคล็ด
ครับ
ปล่อยไปปล่อยมาก็ ทำอาชีพนี้ไม่ได้เลยก็ไป
อื
คือ
ม
ทับเส้นที่คอ
โอ
อืม
โดยเฉพาะคนขับแท็กซี่และ
้
อืม
สมัยนี้รถติดควรจะนวดคอกันบ่อย
ค่ะ
อืมบริหารตัวเองก็ได้
อืม เราสามารถที่จะแบบ
ๆครับอย่า เปาะ
นวดตัวเองได้เหรอคะคุณหมอ
ก็มาหาหมอเลยครับ
<laughs> ก็คุณหมอเวลาขับเราต้องหัดนวดตัวนวดไปด้วย
<laughs>
<laughs> นวดยังไง
แต่เพื่อว่าถ้าเกิดแบบว่ามีเวลามาพักผ่อนด้วยการนวดบ้าง
<laughs> อ๋อเข้าใจละ
อ๋อ
ฮะ
ถ้าเวลาขับรถติดเราก็บริหารแบบนี้
สักนิดบริหารร่างกายแต่มัน
อ๋อแล้วก็ยืดเส้น
ยืด
ไม่ถึงขั้นแบบเนื้อตัวนวดตัวเอง
อันนี้เหมือนเป็นการคลายเส้นตัวเองนะ
อื ม
คลายเส้นนะครับ
คะ เหมือนเวลาก่อนเล่นกีฬาเขาก็ต้องมีให้แบบยืดเส้นก่อนสเตรสก่อน
ใช่ ไหนๆแล้ววันนี้เราคุยกันสบายๆเรื่องของการ
ค่ะ
ครับ
นวดเนี่ยอยากรู้ข้อกำหนดหรือข้อจำกัดของการนวดเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อกี้รู้อย่างหนึ่งแล้วว่า
มัน
คนที่เพิ่งฟื้นจากไข้หรือว่าป่วยเป็นไข้ห้ามนวดเหรอครับ
ห้ามนวดหนักๆใช่ไหมคะ
คนเป็นไข้ไม่ได้เพิ่งฟื้น
คือคนเป็นไข้ห้ามนวดเลย
ครับผม
แล้วฟื้นจากไข้ล่ะ
นวดได้ครับ
อ่านี่ฟื้นจากไข้
อ๋อคือทำไมคนเป็นไข้ห้ามนวดอะคะคุณหมอ
นวดได้นวดเบาๆได้
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้กล้ามเนื้อ
ไข้จะขึ้นสูงกว่าเดิม
อ่อนแรงอยู่ถ้าเราไปนวดแรงมันก็จะ
คะ
ไข้จะขึ้นสูงมากขึ้น
อ๋อเดี๋ยวไข้จะขึ้นสูงมากขึ้น
อ๋อเหรอไข้จะขึ้นสูงมากขึ้น
ครับ
นะคะนี่คุณหายไข้แล้วใช่ไหม
คิดว่านะ
ยัง
อ้าว
ไม่รู้
เขาเรียกว่า ช่วงนี้อากาศเย็นด้วย
ค่ะอากาศเปลี่ยนบ่อยฝนตกนะ
นะครับ
คือยังบรุมรุมรุมอยู่เหรอฮะ
คะ นี่ น้องปอนหน้าดูแบบว่าเกรงนิดนึงนะพี่แอบสังเกตเห็น
เอออันนี้เดี๋ยวตอนไหนที่
ตอนนี้
หมอสมบูรณ์จะมือเหล็กแล้วบอกนะฮะผมจะคอยดู
กำลังคลาย
นี่ยังอยู่ในขั้นตอนการคลายอยู่
อันนี้ยังคลายอยู่ใช่ไหมคะ
ต้นขาด้านบนเลยนะครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ
พี่สมบูรณ์ รักษาเลยนะ
รักษาเลย
เออลองดู
นวดเลย
ค่ะ
คือ
ครับ
เขาไม่มีอาการอะ
อ๋
แล้วมัน
เอาเป็นการ
อ
อ๋อ
สาธิตเลย
สาธิตได้ไหมคะถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้ามี
งั้นมาท็อป
ปวดเมื่อย
ปัญหา
นี่มามีแน่ๆตรงนี้
อ่า
แล้วปวด นะ
คะต๊อบล่ะคะคุณตรีพลคะ
ใช่
เป็นช่วงไหน
แต่ว่าขอนวดเป็นบ่าไหลได้ไหมฮะ
ถ้าพรุ่งนี้คุณมา
อ๋อ
ไม่นอนได้ไหมฮะ
ทำงานไม่ได้นะคะ
ไม่นอนเหรอ
นั่งนั่งครับเชิญนั่ง
โปรดิวเซอร์เราได้เตือนคุณไว้แล้วนะคะ
อย่าแรงมากนะครับ
อันนี้มีปัญหา
โอ้ ย
<laughs> ยังอันนี้มีปัญหาไหมคะ
มีครับมี
อันนี้มีเลยนะ
แต่
โอ้
จริงๆไม่เจ็บนะครับแต่ว่าคุณต๊อบเขา
ย
action ไป
สำออยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จำออยไปหน่อย
เมื่อวานนี่ เรานวดสบายมากเลยนะทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ฮะ นี่คือสบายอยู่ใช่ไหม
ทำอ๋อ โอ้ย
เขาเรียกอยู่ดีไม่ว่าดีค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลองสิ
โอ้ อ๋อ โอ้ย
เป็นคนแบบ <laughs> มือจิกมือจิก
โอ้ โอ้ ย โอ้ย โอ้ย
แล้วเอา
ไม่สบาย
พอใจยัง
ลองเอาน้องคนนั้นเป็นหุ่น
ไม่สบายอยู่
นะ อ่ะ
<laughs> พอแล้ว
คนไหน
พอก่อนเอาน้อง
เอาตัวอย่างเอา
คนนั้นเขาแข็งมันนวดไม่รู้เรื่อง
อ่า
มันลองบ้างมา
รู้แล้วฮะ
ได้
อ่ะน้องปอนมา
ขอบคุณครับ
น้องปอนต่อ
รู้แล้วใช่ไหมว่ามือเหล็กยังไง
ว่า
อ่ะนอนคว่
คุณรู้แล้วใช่ไหม
นอนคว่ำ
อนนอนความ
ปอนเริ่มรู้นะครับว่า
ค่ะ
อ๋อ ร้องไห้เลย
นอนลงไปนะครับ
โอ้
จิกอะครับเขาเรียกว่าจิกเส้นแบบ
อ่ะ
ลงไปอย่างเงี้ย
เออ
ขนาดแป๊บเดียวแล้วเนี่ย
โอ
ไม่ได้
้
ก็
น่ะ
นวด ก็นวด
ำไม่ต้องเกรงนะ
ไม่ต้องเกรงนะฮะปอน
ปอนปอนจ้าปอนเป็นไร
ไม่ธรรมดานะ
ปอนเป็นไร
ถ้าเจ็บก็ร้องได้นะ
ปอนหันหน้าหันหน้าหันหน้าทางขวา
อันนั้นนี่
แม่เราแค่
หน่อย
สบาย
acting ให้ดูแค่เล็กๆแค่นั้นเอง
อ่า
ถ้าเจ็บก็ร้อง
ไม่ต้องเกรง
จริงๆแล้วเนี่
ได้นะ
อย่าเกรงปล่อยไว้
ย ไม่เจ็บเลย
อย่าเก่งนะครับอย่าเก่ง
เออ
acting
ถามอย่างนี้ครับเพิ่มเติมเป็นความรู้ให้กับพวกเราแล้วคุณผู้ชมด้วยมัน
ค่ะ
คือ
จำเป็นแค่ไหนกับ
คือเรา
การนวดเราพอเจ็บอ่ะ
มันนวดธรรมดาเหมือนทั่วไปเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันแล้วแต่มือคน
ไม่พี่เขาเร่งจังหวะไง
คนนวดเหรอ อ๋อ
อ๋อ
อย่างผมพอเรากดปุ๊บเราก็ปล่อย
ค่ะ
แต่พี่เขาเร่ง
อ๋อ มันเป็นแบบเทคนิคของแต่ละหมอเอางี้ดี
อ่า
ค่ะ
กว่าใช่ไหมฮะ
นี่คือเร่งจังหวะเพื่อ
บางคนอาจจะแบบซาชอบซาดิสก็ต้องแบบ
อืม อยากจะเห็นผลเร็วอย่างนี้ใช่ไหมอยากจะ
หมอสมบูรณ์เลย
ไม่ใช่ซาดิสแบบว่าคนมีอาการมาก
แก้ไขได้
รู
อ๋อจะได้แก้ไขได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ
้แต่แบบมันสะใจ
คนที่ชอบลดมือหนักๆ
อ่าก็คือพวกที่ชอบซาดิสนี่
อืม แต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ลดมือหนัก
แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะช่วยให้หายเร็วขึ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับ
นะ
<laughs> แล้วแต่ความชอบ
รสนิยมของคน
ก็ ถ้าหมอมือใหม่ไม่ได้เลยจะเหนื่อยมาก
ค่ะ อ๋อ
อ๋อหมอมือใหม่เขาจะแบบกดแรงๆอย่างนี้ยิ่งเขาตัวเขาเองอาจจะเหนื่อยไง
ไม่ ใช่มันเจ็บ
นิ้วจะนิ้วเสีย
อืม
อันนี้หมอนี่เขานวดมาเป็น
อืม
กี่ปีแล้วพี่สมบูรณ์
ประมาณ12 ปี
12 ป
12
มื
ี
อก็จะแข็งสามารถยกกระดานได้เลย
ค่ะ
โอ
อ
เวลานั่
้
ืม
งแล้วแบบนั่งไขว้แล้วยกกระดานได้อย่างเงี้ย มือแข็งมันก็จะยกได้ใช่ไหมครับอย่างเนี้ยมันก็ยกขึ้นเลย
อ๋อ อ๋อ
โอ
ลอง้ซิทำได้เปล่า
ได้ ไว้สบายไว้สบาย
มือก็จะแข็ง
ไม่ต้อง
เออ
ค่ะ
เก่ง
โอ้ยกล้องจับไม่ทันขอดูอีกที
นะครับ
อ่ะ
จะ
นะครับ
คุณหมอโชว์หน่อย
ไม่เดี๋ยว
หมออ้นโชว์หน่อย
ให้น้องหมอสมบูรณ์โชว์
อ่ะทำโชว์
นั่ง
ทำยังไงนะ
คู่นี่แหละครับ
นั่งยกกระดานยกกระดานได้ไหมพี่ได้นะ ได้นะ
คือต้องเอาสลับอย่างเงี้ยเหรอคะสลับ
ได้นะแล้วก็ยกขึ้นเนี่ย
อื
อ๋ออ๋อ
ม
ก็ดูไม่น่ายาก
เนี่ยอย่างเงี้ย
แน่
นะไหนลองซิ
นิ้วต้องแข็งมากแต่นิ้ว
แค่เอาขาอีกข้างขึ้นยังไม่รอด
ถ้า
นี่จ่าสมบูรณ์เขาได้แค่นี้เองเหรอ
เลย เดี๋ยวนะแค่จะเอาขาอีกข้างขึ้นยังไม่ได้เลย
เบาะมันนิ่มถ้าเป็นพื้นไม้จะยิ่งดี
ดูของต๊อปไหม
มันควรเป็นแบบนี้ก่อนเริ่มแรกควรเป็นฝ่ามือก่อน
นี่ดูของต๊อป
เดี๋ยวนิ้วมันไม่ได้มันต้องนั่งก่อน
นี่ไม่ใช่ละน่าเกลียดมาก เออสนุกดีนะ
ตอนนี้
เออ
คนต้องยกกระดานทุกวัน
อันนี้ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษของแต่ละหมอแต่ละอาจารย์โอ้นี่เขาเรียนโยคะมาป่ะเนี่ย
โอ้ใช้ได้นะครับดีมากดี
เปล่า
ถูกต้องนะครับนี่
อ๋อเอ้ยขึ้นด้วยอะ
ขึ้น
เก่งว่ะ เอางี้ครับเราสามารถที่จะ
อ่ะ ค่ะ
ตอนนี้กำลังคลายช่วงบ่าย
อ๋อ
ถ่ายช่วงบ่ายนะฮะ
น้องปอนเป็นไงบ้างคะ
นะ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เจ็บนิดนึงครับ
เจ็บเจ็บนิดนึง
เจ็บนิด นิดเดียวเอง
เจ็บนิดนึงครับ
นิดเดียวเองเหรอ
นี่แหละอย่างที่หมอสมบูรณ์บอกถ้าเกิดคนที่มีอาการก็
ต่อเลยต่อ
ค่ะ
จะเจ็บมากกว่าอย่างเรา
เพราะว่านี่เขาแบบไม่มีปัญหาไงเขาก็เลยไม่ค่อยเจ็บเมื่อกี้นี่คุณนี่
อืม เจ็บ
หน้าบุดเบี้ยวนิ้วนี่จิก
แบบนิดเดียวอะ
<laughs> เนาะ
แบบกึ๊ดอย่างนี้เข้าไปเลยอะ
ตอนนี้ก็คลายช่วงคอ
อ๋อ
เรามีวิธีการในการเลือก
ค่ะ
คุณหมอนวดผู้จะมานวดเราอย่างไงครับ
ค่ะ
ให้เหมาะสมกับตัวเรา ในเมื่อคุณหมอก็มีหลากหลายรูปแบบแบบนี้
ก็เรา
หรือว่าต้องลองไปเรื่อยๆต้องรอ
ลดมือแล้วแต่เราชอบลดมือแบบไหน
ค่ะ
ในขั้นตอนแรกอาจจะลองแล้วก็ดูว่ารสมือใครที่มัน
อืม
เข้ากับตัวเราด้วย
ครับ
นี่คือในกรณีการนวดผ่อนคลาย
ค่ะ
คือบางคน เขาเรียกว่าลดมือปรุงแต่งไม่เหมือนกัน
อื
อืม
เราบอกว่าเราจะนวดบางทีก็ไม่ชอบผมทุกคนก็ไม่ได้ชอบผมทุกคน
ม
อ
อื
ื
ของ
ม
ม
ผมนี่จะนุ่มนวล
ค่ะ
อืม
นะครับ
เมื่อวานนี้สบายมากเลย
นุ่มนวลโดยเฉพาะ
จะนุ่มนวล
อืม
กับสาวๆว่าจะนุ่มนวลเป็นพิเศษ
ไม่ใช่ครับทุกคนนะครับ
อ๋อครับครับครับ
<laughs> คือแล้วแต่ชอบบางคนที่ชอบแบบรสมือแบบหนักๆแบบนี้
ใช่
ถ้าลดหนักๆนี่
นะ
เริ่มต่อไปเริ่ม
มันใช่
ถ้าไม่เป็นไข้นี่ติดใจเลย
อยากนะนวดศีรษะอะไรอย่าง
อ่า ต้องคุณหมอ
ต่อเลย
เงี้ยน่าจะแบบ
สมบูรณ์เลย
อาทิตย์หน้ามาอีกไหมล่ะครับ
โล่งเลยนะครับ
อาทิตย์หน้าจะแบบ
รอหายหายสนิทก่อนนะคะ
ฮะ
นะครับแล้วนี่ก็คลายศีรษะนะครับ คลายศีรษะแล้วมาหลังเลยไหมพี่สมบูรณ์นะ
อ๋อ
อยากอ่ะ
หลังเลยนะพี่
ค่ะ
<laughs> อยากคลายศีรษะบ้าง
สมบูรณ์นะ
โอ้แต่เวลาแบบนวดศีรษะเรารู้สึกว่าอย่างตัวบีมอะบีมไม่ชอบนะ
มันจะโล่ง ไม่ชอบเหรอฮะ
ใช่แล้วหรือว่าเรายังไม่เจอคนนวดดีก็ไม่รู้สิ
อ๋อ ต้องลอง
ใช่ไหมอืม
ต้องลองเดี๋ยววันหลังนวดให้นะครับ
ใช่
ค่ะ
ติดต่อกันได้ยังไงครับอย่างคุณหมอสมบูรณ์นี่นับนวดเป็นประจำยังไงบ้างฮะ
พี่อยู่แถวจังหวัดสมุทรปราการไหมหรือว่า
ครับใช่
อยู่ต้องโทรมาในรายการขอเบอร์
คือ อืม
อ๋อแต่ว่าไม่ได้
นี่ค่ะมีเบอร์อยู่
อยู่สำนักเดียวกับ อาจารย์อ้นใช่ไหมก็คือก็รับที่บ้านแถว
พูด
เขาเปิด
สมุทรปราการ
เขาเปิดร้านนวดอยู่ที่
อ๋อมีส่วนตัว
เปิดเป็นร้านนวดเลยเหรอฮะ
สมุทรปราการ
ที่สมุทรปราการเหรอคะ
ครับ
ร้านนวดเป็นรูปแบบยังไงครับอาจารย์
ก็นวด
ก็ร้านเล็กๆนวดคนเดียวครับ
หมอสมบูรณ์
อ๋อ
อ๋อเป็นร้านเล็กๆนวดคนเดียวใครที่อยากนวดกับคุณหมอสมบูรณ์ก็โทรศัพท์มาถามเบอร์โทรศัพท์ของคุณหมอ
นะคะ นะคะ นี่เลยมีเบอร์โทรศัพท์คุณหมอสมบูรณ์ด้วยนะคะ 0
กับตัวเราได้
บอกได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
082-326-6559 นะคะ
ครับ
อ่า
ครับ
อันนี้ลองนั่งนวดได้ไหมคะแบบท่าเดียวกับท็อปเลย
เดี๋ยว
ขอดูหน่อย
<laughs> จะได้รู้ว่า เมื่อสักครู่นี้เห็นแบบว่าหน้ากดไปที่หมอนเนี่ยเลยไม่เห็นหน้าจริงๆว่ามีความรู้สึกยังไง
ครับ
นี่เขาเก็บความรู้สึกมากอะ
นะ
เอาแบบขั้นสุดสุดยอดได้ไหมครับ
เอาขั้นสุดยอด เอาขั้นแบบ
เออ เดี๋ยวจะหาว่าเรา acting เยอะแยะ
เออ ขั้นเลเวลขั้นแบบ
เลเวลแบบหนักสุด
โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อะไร
โถ่เอ้ย ไอเราก็นึกว่าจะแบบ
ไม่ได้เป็นคนเดียว
แอคแอคเก็บไว้ได้ขนาดไหนอ๋ออ๋อ
โอ๊ยพอ
ใครที่อยากจะลองรสมือของคุณหมอสมบูรณ์ต้องโทรมานะครับ เบอร์ตรงนะฮะเราให้เบอร์ตรงหมอสมบูรณ์เลยละกัน
ค่ะ
นี่
0823266559 ส่วนของอาจารย์อ้นของเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าคลินิกอาจารย์อ้นอยู่ไหน
ค่ะ
มีรูปแบบการนวดหรือว่าการตอกเส้นรักษายังไงบ้างเนี่ยต้องโทรศัพท์มาสอบถามเบอร์ของอาจารย์อ้นกับ
ค่ะ
ทีมงานของเราอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นการ
นะครับ
เป็นไง
ผ่อนคลายไหมเนี่ยนะอย่างนี้เนี่ย
บอกแล้ว
ก็รักษาอาการปวดเมื่อยได้เพราะว่าอย่างที่หมออ้นบอกไปว่าถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็จะไม่ดีนะคะจะเป็นปัญหาเรื้อรังอาจจะแบบกดทับเส้นประสาทอะไรได้เลยนะคะ
ใช่ครับ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับการรักษาตามแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมากมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับถือว่าเป็นสินค้า
ค่ะ
ดีๆถ้าเกิดจะพูดถึงว่าเป็นตัวสินค้านี่ก็เป็นสินค้าที่ดีในเมืองไทยมากๆฝรั่งบางค่านี่
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเขามาเรียนกันเลยนะ
ชอบสุดๆนะครับกับการนวดติดตามกันได้นะครับในสัปดาห์หน้าอาจารย์อ้นจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากพวกเราอีกครั้งในช่วงกูรูปรึกษาปัญหายิ่งหญิงนะครับวันพุธแล้วก็พฤหัสบดีแบบนี้ขอบคุณก่อนนะครับอาจารย์อ้นพรมงคลครับกูรูของเราครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหมอสมบูรณ์ด้วยขอบคุณน้องปอน
ขอบคุณ คุณหมอสมบูรณ์มากขอบคุณน้องปอนด้วยขอบคุณมากๆมาเป็นแบบในวันนี้นะครับส่วนในช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับสาวๆนะคะที่ชอบกระเป๋าสไตล์อินดี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าออกแบบเองนะคะดีไซน์เองตัดเย็บเองโดยคนไทยเลยนะคะจะเป็นไงติดตามในช่วงหน้าค่ะ
เก๋มากๆห้ามพลาดครับ